สวัสดีครับอยู่กับสองของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็กำลัง ไปรับ FC เนาะครับเนาะ บอดแพ้วผ้าหัวหน้าแพ้วผ้าเพิ่นก็ได้ ไล่มาบอกเมื่อคืนนี่ครับไล่มาบอกประมาณตี 3นะครับ ลุงทิดก็ได้ตรวจเบิ่งว่าให้ไปรับ มี แบบว่า <coughs> เดินทางมาจากอุบลนะครับก็ให้ไปรับอยู่บขสเนาะครับเนาะ ลุงเดียวนี่ก็ ลุงทิดก็กำลังสิเดินทางออกไปนะครับเพราะว่า ทางอันนี้เพิ่นก็มาได้มาฮอดแล้ววันเถาะเพิ่นก็ได้โทรเข้ามาหาลุงทิด เมื่อกี้นี่ครับลุงทิดก็ยังได้พาออกไปหาเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่น จังสิบ่ได้ถาโดนบันไดนะครับ ไปเดินทางต่อนะครับเนาะไปเดินทาง เดี๋ยวครับเดี๋ยวนี้ก็กำลัง สิออกพิษบ้านเนาะครับเนาะ <coughs> เพราะว่าเพิ่นก็ได้ขี่ โดยสารมานะครับ ขี่โดยสารมาจาก จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ ก็ จักแม่นผู้ใดผมก็ยังบ่ทันรู้อยู่แต่ว่า บอดแพ้วพราวเพิ่นก็ได้ไลน์มาบอกว่าให้ไปรับ ไปรับแม่ยก FC นะครับอยู่บขสในเด้อเพิ่นว่าก็รอรับโทรศัพท์แน่เพิ่นว่านะ แต่ว่า ลุงทิดก็ <coughs> ได้รับโทรศัพท์เมื่อกี้นี่ครับ จังว่าก็ต้องออกไปหาเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็กำลังเดินทางออกไปครับพวกฮอด เนื้อที่พื้นที่ถมดิน13ไร่เนาะครับเนาะฮอดโรงเรียน โคกกอกหินเหล็กไฟนะครับนี่ครับ กำลังเดินทาง เพิ่นสิ <coughs> คือสิแม่น ขี่ นั่งรถตู้มาล่ะครับ นั่งรถตู้มาแต่อุบลเนาะครับเนาะ ก็ มาลงอยู่บขส.เรื่องนกท่านะครับ ลุงทิดก็สิได้รับเขามา บ้านพักสำนักงานนะครับ รับเขามา นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังเดินทาง นะครับเนาะ จังแม่นผู้ใด ลุงทิดก็ยังบ่ทันฮู้นะครับบ่ทันฮู้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกชื่อนะครับบ่ได้บอกชื่อก็บอกว่าแต่ให้ไปรับอยู่บขส.นะครับก็รอ รับโทรศัพท์เด้อเพิ่นว่าบ่แล้วเนาะก็จัก สิแม่นเวลาเท่าใดลุงทิดก็บ่รู้จักนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ฮอดบ้านของแม่นเนาะครับเนาะ บ้าน โคกกอกนะครับบ้านน้องแมนเป็นระยุทธ์นะครับ บรรยากาศก็โอ้มื้อนี้ครับ บรรยากาศคล้ายๆว่า ฝนสิตกนะครับคล้ายๆฝนสิตกนะครับเนาะ นี่ล่ะ แต่ว่า <coughs> แถวบ้านลุงทิดก็แห้งเป็นแห้งว่า ปุ๋ยอิหยังก็ยังบ่ทันได้หว่านพอเม็ดเลยวันเถาะ ข้าวในนาก็ดีเพราะว่า ในช่วงตอนหว่านเม็ดข้าว น้ำท่วมบัดนี้ เป่งออกนะครับเนาะเอาน้ำคัดน้ำออกเบิดบัดนี้ก็ข้าวก็เกิด แน่บ่เกิดแน่ ผันมาแห้งเท่าเดียวนี่ยังบ่ทันมีผลไปอยู่เนาะครับเนาะ แห้งแล้ง ปุ๋ยบ่ทันได้หว่าน แถวนี้ก็ยังว่ามีน้ำมีหยังแน่นะครับ แถวอำเภอเลิงนี่ยังว่ามีน้ำมีหยังนำมันนาแน่ แถว บ้านลุงทิดนี่โอ้ยแห้งครับแห้งหลาย คิดว่าปีนี้มันมาดีบ่ว่าฝนมาตั้งแต่เดือนมีนาเนาะครับเนาะบ่เคยเห็นฝนมาหัวปีแนวจักเที่ยนะครับ บ้านลุงทิด มาจนฮอด เดือนพฤษภาเนาะครับเนาะจนสิเบิดเดือนพฤษภาตั้งแต่มีนา ฝนมาในระยะ2เดือนกว่านะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยจนน้ำแตกแกงเนาะครับเนาะน้ำจนแปลว่า จนแตกแกงแตกหยังเลยวันเนาะ นี่ครับ บ้านก็มาขาดระยะเลย หลายอาทิตย์แล้ว 3-4 อาทิตย์แล้ว ในช่วงนี้ แห้ง ฝนมากก็มาบ่แห้งนะครับพอลิ้นๆมาทีละเล็กละน้อยนะครับเริ่มสิแล้งไปเลยก็บ่ได้ผลคือเก่าอีกนะครับ คิดว่าปีนี้มันสิได้ผลมันดอก คันขาดไปเลยก็คือเก่าแล้วครับก็คือปีผ่านๆมานะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ฮอด สางมิงนะครับฮอดสางมิง <coughs> ฮอดบ้านตำบลนะครับอีกประมาณสัก10 กว่าโลนะครับก็ฮอดบขสมันดอกขนส่งบขส ก็ลุงทิดก็บ่ฮู้ว่า หับผู้ใดเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ได้บอกชื่อมานะครับ บ่ได้บอกชื่อมาก็เลยบ่รู้จัก นี่ครับฮอดจากมิง บ้านสร้างมิงตำบลสร้างมิง นะครับ เบิ่งบรรยากาศเดินทางนะครับเนาะ เนี่ย เดินทางไปครับ FC นะครับ คือบางรอบ วันที่ตัวใดเนาะครับเนาะ ผมก็ลืมวันที่เนาะ วันที่12เนาะครับเนาะโอ้12แม่น <coughs> ที่วัน ไล่ วันเกิด มองกันบอดบิ๊กนะครับวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไปครับอยู่สนามบิน2เที่ยวนะครับเนาะ เพิ่นมาแต่ต่างประเทศแน่มาแต่ทางนี้แน่นะอีกขึ้นเครื่องมาลุงทิศก็ได้ รับหน้าที่จาก บอส ให้ไปรับส่งนะครับ เทิงไปรับเทิงไปส่งนะครับบขส.ก็มีบขส.อุบลนะครับ รอบวันที่12วันเกิด บอสบิ๊กนะครับเนาะ แต่ว่า รอบนี้ก็มาบขส.แต่ว่าบขส.เรื่องนะครับบ่ได้ไกลปานใด เพิ่นก็ <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็มาฮอด ใกล้สิฮอดบ้านน้องสโนแล้วครับเนาะ มื้ออื่นนี่ก็ได้พักอีกมื้อนึงนะครับได้พักอีกมื้อนึงเพราะว่า วันที่9ก็เดินทางต่อไปนะครับ ระยองมาบยางพรนะครับ จะออกประมาณ ลุงทิดว่าสิออกประมาณตี 5นะครับ ขั้นของลุงทิดนะครับเนาะ ว่าสินัดหมายลูกทีม ออกประมาณตี 5คัน6 โมงนี่ย้านมัน ค่ำโพดนะครับเพราะว่ามันก็ไกลเติบพอสมควรนะครับ ก็บ่ไกลปานใดเพราะว่าเราก็บ่ได้แล่นเร็วปานใดนะครับก็ค่อยไปค่อยมาเรื่อยๆนะครับ ก็สิได้นัดลูกทีมออกประมาณตี 5นี่ครับ คิดว่าเนาะครับเนาะคิดว่า คันออก เวลาจำกัดหลายก็มันก็ บ่คือรถตู้นะครับบ่คือรถตู้มันไปมันแบบว่ามันหลายคนนะครับมันหลายคน ยามเข้าเซเว่นเข้าหยังแหน่ ต้องได้ใช้เวลานะครับใช้เวลายามเข้าเซเว่นเข้าหยังแหน่ใช้เวลาโดนนะครับเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นก็เซเว่นละชั่วโมงกว่าก็มีนะครับ นะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังฮอดเรื่องเนาะครับเนาะ ฮอดเรื่องเก่า หน้าโรงพยาบาล เริงนกทานะครับ เพราะว่าบขส.ก็อยู่เริงใหม่นะครับ นะครับเนาะ บรรยากาศแจ่มใสดีนะครับ เพราะว่าไปหาไผลุงทิดก็ยังบ่ทันรู้นะครับ หรืออาจลุงทิดสิรู้หรือสิอาจจะบ่รู้ก็บ่จักนะครับผู้ไปรับ นะครับเนาะ อาริตะไลครั้งที่57นะครับ ก็ที่ตรงกับ วันเกิดของ แพรวพราวเนาะครับเนาะ เป็นจะได้จัดพิเศษพิเศษแน่นะครับ เพราะว่าเป็นตรงกับวันเกิดของแพรวพราวนะครับ รอบที่57นะครับเนาะ ก็อย่าลืม รีบซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเด้อ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับคุ้มค่าแน่นอน แต่ละรอบละรอบเนาะครับเนาะ บางที่ก็อยู่หน้าเวทีแสดงสดแน่นะครับ นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วนะครับเนาะ ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดบขส.จังลุ้นเบิ่งว่า แม่นผู้ใดนะครับลุงทิดก็ยังบ่ทันรู้เลยว่าผู้ใดนะครับ ว่ามาหาไผก็ยังบ่ทันรู้ เพราะว่ารอบก่อนเพิ่นได้บอกว่าผู้นั้นผู้นี้นะครับ ชื่อจังซั่นจังซี้นะครับรอบนี้ก็บ่รู้จักเลยนะครับ เนี่ยครับกำลังเลี้ยวเข้าขนส่งนะครับเนาะ ครับ ขนส่งบขส.หรือว่าเพิ่นสิขี่มาแต่อุบลหรือว่าสิขี่มาตั้งแต่ กรุงเทพหรือภาคตะวันออกก็ยังบ่ทันจักนะครับ ว่าเพิ่นสิมาแต่ไสเนาะครับเนาะ แต่ได้ยินคือจั่งว่ามาแต่ทางอุบลนี่ล่ะประมาณนั้นครับ ครับเนาะจังเบิ่งว่าเป็นไผเนาะครับเนาะ นี่ครับ ครับก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ได้บ่ล่ะคุณยาย
มันง่ายไม่ต้องเขาเลยโหลดกระเป๋า
<laughs> เนี่ยครับมาแต่บขสนะครับบขสเลิงนกทานะครับ ก็ เราจะซื้อจังไดผมก็บ่ได้ถามนะครับเนาะ บ่ได้ถาม นี่ครับเนี่ยนี่ก็กำลังสิ ครับ ลงรถเมื่อกี้นะครับเนาะนี่ครับ แล้วก็อยู่พุ่นละครับทางอุบลนะครับ คุณยายจักเป็นคุณยายหยังผมก็บ่รู้ชื่อเลา นะครับ แต่ก่อนเราเคยมาอยู่นี่อยู่ข้าวหนึงนะครับ มาอยู่นี่อยู่ข้าวหนึงนะครับเนาะ นี่ครับลุงทิดก็ นะครับแม่ยกเพิ่นมาเรียบร้อยเนาะครับเนาะ นะครับเพิ่นมาเรียบร้อยแล้ว แม่ยก แม่ฮักนะครับแม่ฮักของ บ้านฟินแลนด์นะครับเพิ่นก็ เคยได้มาอยู่นี่อยู่พักหนึงนะครับเพิ่นชื่อว่า อย่างแม่จิ๋วแม่จิ๋วนี่ครับ นะครับเนาะก็ได้ฮอดมาแต่บขส เมืองนกทานะครับ เพิ่นก็อยู่ทั้งพุ่นละทั้งอุบลเนาะครับเนาะ ทั้งอุบล นะครับมาถึงเรียบร้อยนะครับเนาะ ผมก็คิดว่าเป็นไผว่าผมก็คิดหน้าบ่ออกนะครับ นะครับเนาะคิดบ่ออกว่าเป็นไผผมก็บ่ฮู้นะครับ นะครับเนาะ ครับลุงทิดก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าจังพ้อกับลุงทิดใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิด ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ